เลย คือ ขึงเชือกขึงเชือกเลยเดินเกาะเชือกเป็นนั่นไปเลย ไอ้คนนำนำดีๆได้ โทรศัพท์ได้ ใครดอกของพี่แต่เท้าผมแต่ตั้งแต่สองมือก่อนบุ ความ ความหมายผมก็รู้แต่มาเขื่อนนะเอออีกสองวันยังไม่อาบหรอก อดเอา อดเอาใหญ่เลย
สบู่กับทูมาไหมนะครับไม่แห้งไหมกระตู
ผมไม่มันเป็นคันนาวะ เดินตกคันนานี่
เดี๋ยว
เพียงโค
เดี๋ยวตรงมันตกล่องเนี่ย
ไม่เสียตอนมันตกหลุมปักควายนี่แหละ นี่ครับทางเข้ามาครับ เฮ้ยจะไม่ยิ่งเดินไม่ยิ่งลึกวะ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วนี่แหละมันตื้นแล้วนี่
แล้วบอกฟ้ามันไปจังไหน
ตื้นแล้วตื้นแล้ว
เดี๋ยวก็กล้องกล้องจะเปียก
ไอ้ฟ้ามันไปยังไงคอมันเหรอ
นะครับเมื่อวานบอกฟาร์มมาข้ามแบบไหน เออรอดเว้ย
ลึกไปช่วงนั้นแหละ
เอาแล้วครับนี่ทางเข้าหมายครับ เกาะบ้านนาเราครับหมายนี้ โอ้มันครูสิพาลอยอยู่หรอกเนาะ แต่วันนี้จะมา นี่จะใช้เหยื่อสีใสนะ ไม่เน้นสี ทีนี้มันจะกินไหม
หนาวแล้วนี่ ถึกลมเลย
ลมแรงอีกต่างหาก
ลุมไว้บอล ผิดไปแล้วค่ะ
เฮ้ยโอ้โห นี่อันนี้แค่แวะอันนี้แค่แวะข้างทางนะเนี่ย
กินถึงตอนไหนเขาตีไปคือมันมีกี่ของเราอะ
โอ้ย
เอาเอาดูดูเด็กๆดู เอาเด็กๆดู
นี่ครับ เปิด เปิดหัว ตัวดีด้วย นะครับ
ต้องมีคู่มันอยู่นี่แหละเจ๋ง
ซิงกิ้งนะครับ ห้าจุดห้า ครับ สีใส ใสเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ปล่อยปลาแล้ว ปล่อยปลาเช้าเลย
ปลาปลาปลาเป็นแผล
อ๋อ
มันมันเป็นแผลไงก็เลยปล่อยมันไปก่อน ใช่ ง่ายๆไม่ค่อยชอบผม แหมตัวใหญ่ด้วย นะครับก็ เปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะครับก็สวัสดีนะครับนานานักตกปลาทุกๆคนนะครับผม และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องป๋าหนวด Fishing วันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับป๋าหนวดนะครับ วันนี้ก็ พามาตกกระสูบเขื่อนน้ำอูนกันแล้วนะครับ หมายก็เป็นหมายบ้านนาเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นเกาะบ้านนาเรานะครับ ก็เดินลุยข้ามมาเหมือนตอนแรกที่เปิดคลิปที่ ในคลิปที่เห็นนะครับก็เดินลุยน้ำข้ามกันมานะครับ ก็พอดีเมื่อวานมาท็อปมาก็ลุยกันกลับไปนะครับวันนี้ก็เลย พากันกลับมาซ้ำดูนะครับ ว่าจะพอ มีตัวไหมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มา ติดตามรับชมกันผมว่า วันนี้จะรวยไหมนะครับ มือเหยื่อใช้ก็เหมือนเดิมนะครับซิงกิ้งป๋าหนวดนะครับแต่ว่าผมจะใช้เป็นสี อันนี้ก็จะเป็นขนาด ห้าจุดห้า เซนนะครับ สีใสนะครับผมลองใสๆดู ว่าจะ ว่าปลาจะตอบสนองกับเหยื่อสีใสมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่มากินโดนไปตวงนะครับปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวก็มาลองตี ไล่ดูนะครับว่า สีใสๆแบบนี้นะครับ ตกหลุมควาย ปลาจะ ตอบสนองดีไหมนะครับ หรือเป็นเพราะสีเหยื่อครับ วิโดนครับ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็นที่สีเหยื่อครับอาจจะเป็นเพราะปลามันห่างนะครับผม นะครับ กับ sinking นะครับ พุทธคุณป๋าหนวด ห้าจุดห้า นะครับผม ห้าจุดห้า เซนนะครับ ห้ากรัมนะครับสีใสนะครับผม ลูกปลาลูกปลา โอ้โหตัว
มาเดินตามหลังผู้ใหญ่ตา
ใหญ่เกิน ทีนี้เราก็จะปล่อยนะวันนี้ เดินตามหลังผู้ใหญ่ไม่ใช่หมาไม่กัดใช่ไหม ปลาไม่กัด ดังสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่าไว้ เดินตามหลังผู้ใหญ่ ปลาไม่กัด อากาศดีแบบนี้นี่แหละ
นอนอยู่บ้านเนาะ
ใช่
นอนดูหนังอยู่บ้าน
เฮ้ยพี่รอบหน้าเราต้องเข้าดอลลิมแล้วว่ะ เราต้องมาเช็คดอลลิมมั้งแล้ว
เมื่อคืนเขาก็ลงอยู่ก็แบงลิ่งก็เงียบเหมือนกัน
เหรอ เขาไปมันเงียบเราไปอาจจะรวยก็ได้
ใครจะรู้
ใช่ ขนาดมานี่เมื่อวานเขายังรวยหมดทุกคนเลย ดูดูวันนี้ดิ <laughs> แม่น
เสียดายไม่ได้หลอกให้โอ๊ตมาเชือดด้วย
ผมบอกมันแล้ววันนี้มันพาแม่ไปหาหมอ หมอนัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยปลา ไม่เห็นเหมือนเมื่อวานเลยวะ เขาพูดเมื่อวานมีแต่แม่ปลาอะไรว่าเขาเอาเมื่อวานหมดแล้ววะ โอ้กินไกลเกิน
ใหญ่แล้วพาน้ำมาเหรอ
เกี่ยวสลาย อืมสลายแม่งบางปลาเกือบมิดแล้วเนี่ย เอ้ยแหมทำท่าทำท่า โอ้ยฝูงปลาอยู่อุ้ยโอ้โหบ่นไม่ได้เลย
เออบนบนก็ได้แล้วบนบนก็หาบนหาปลาดิ
โอ้โหพูดปุ๊บนี่กินปั๊บ อุตส่าห์กูอุตส่าห์เดินอยู่คนเดียวน้ำลายบูดยังจะมาให้ขิงอยู่
เมื่อกี้กำลังจะยกเหยื่อแล้ว
กำลังจะยกเหยื่อขึ้นมันกินเองนะ
เอาที่ดังๆหน่อยที่ใส่เขียดใส่ดัง
<laughs> ได้นะเอาเอาช่อเล็กๆเลยว่าเอาอันนั้นมันมาโรยๆใส่ข้างในนะ <laughs>
มีเผ็ด
ว่าจะทำมันนี้ยูซิงกิ้ง ดับเบิลยู วาย อยู่
เอาเอาเอายาเม็ดไข่ เยอะห้าเม็ดหนึ่งวันเลย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ดีโอ้โห
อุ๊ยอะไรวะ โอ้โหเละโอ้ย
มามาเยอะมา
<laughs> อื้ออื้ออื้อ อุ้ยห่างเลย โอ้ยมันต้องตกไปขิงไปปลามันจังกิน อยู่คนเดียวมากินแม่งไม่ได้พูดกับใครเลย ปลาไม่กินเลย
เจ้าเหงานะก็เลยเดินมา
<laughs> โอ้ย
เกิน
ดีๆทั้งนั้น
อยู่คนเดียวไม่จำเอาจ้ำเอาเหงาแต่จะเดินตามหน่อยไม่ หนีหนี แบบสงสัยแบบกลัวไปว่า
อืม โอ้โหทำไมมันมีจะไซส์นี้วะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ชะโดกัดหรือว่า ฮ่าฮ่าชะโดกัดอีหลี ว่าแล้วทำไมมันหนักๆวะ โอ้ไม่ปล่อยให้หลุดโอ้ย เละเลย โอ้ชะโดแม่งตัวเล็ก แม่งคาบมาถึงเกือบถึงหัวเลย แต่มันปล่อยไปแล้วนี่นะครับ โอ้โห ของแท้ ว่าแล้วลากๆมามันหนักๆแบบนี้นี่ ของแท้ จะว่าจะปล่อยกระสูบตัวนี้เลยปล่อยไม่ได้เลยตุยแล้ว น้องตุยแล้ว ขึ้นแรงๆแบบนี้ ขอแก้เกมด้วย burn นะครับ sinking มันปลิวนะครับผม เดี๋ยวเราต้องแก้เกมด้วยการใช้ burn นะครับ โอ้ยเซเซ สภาพคลื่นลม นึกว่าทะเล อืมโดน อันนี้กัด burn นะครับ burn สี่จุดห้า นะครับ สี ใสหลังเลมอนนะครับผม ลมแรงอันนี้มาข้างหลังเกาะแล้วนะครับ ลมก็จะเบาหน่อย อืมหลุด จบแล้วหลุด อืมอุ้ยอยู่อุ้ยหลุด อู้อะไรวะ อืมอุ้ยหลุดอีก เฮ้ย หลุดสองตัวติดเลย อะไรวะตัวใหญ่ด้วย หมดเลย อ่าเอ้ย อืมอยู่ตัวนี้ โอ้ยเกี่ยว เกี่ยวมานะครับตัวนี้นี่ครับ เกี่ยวคีบ คีบเกี่ยวข้างครับเกี่ยวใต้คาง ไม่ใช่มาตกนะครับสองตัวที่หลุดก็คือกัดไม่โดนครับโฉบๆแล้วเบ็ดมัน สะกิดโดนหลับตามตัวตามอะไรนะครับมันก็เลยหลุดนะครับ อุ้ยอุ้ย เจอแรงแล้ว เจอแรงแล้วเจอแรงแล้ว นี่ครับตัวสวยนะครับ จัดเบอร์นะครับ สี่จุดห้า ใสหลังเลมอนนะครับผม ลองอีกครับว่าจะมีอีกไหมนะครับ โฉบไม่โดนครับ วิธีตีเบิร์นก็คือตีไปแล้วก็ไม่ต้องเคาะแรงไม่ต้องเคาะที่นะครับเคาะแค่ให้เหยื่อมันสะบัดสั่นส่งมาถึงมือเราก็ พอนะครับผม นะครับผมจะไม่ได้เคาะที่ครับผมจะค่อยๆเคาะนะครับ เคาะแค่ให้เหยื่อมันดิ้นนะครับผม ตียาก ขวางลมด้วย โอ้ยโดน นี่ครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณ ห้าจุดห้า เซนนะครับ เฮ้ยเกินไปแล้วนะ นะท็อปงัดเอางัดเอานะครับ อุ้ยโอ้โห ปลาอยู่ตื้นๆนะครับ ตีลงไปในลึกตั้งนานไม่เด็ด หรือว่าตรงนั้นมันไม่มีมันเพิ่งมีตรงนี้หรือเปล่าวะ อืม ใส่ไปสองไม้ติดเลย ของผมโดนกัดไปแล้วตัวหนึ่ง ไส้แตกไปแล้วตัวหนึ่ง เออ แต่แม่งกัดไม่โดนเบ็ดแม่งกัดไม่มิดหัวเหยื่อไม่มิดไม่มิดหัวกระสูบ ลากมาเห็นแต่หัวกระสูบโผล่มาอยู่ แล้วแม่งก็ปล่อย กัดไม่โดน อุ้ยหลุดโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไม่ซ้ำวะ เฮ้ยตัวใหญ่อะวะทำไมคันโก่งจังวะ ท็อปโดนอยู่แล้วนะครับ ลองเคาะดูดิ มันมีไหมนะครับชายตื้นฝั่งนี้ เมื่อกี้มันเดินตีมาในลึกมันไม่มีนะครับ แล้วพอหันมา เคาะบนชายตื้นนี่มันพอมีตัวกัดนะครับ โอ้ แล้วก็โอ้โหใช้สีส้มอ่ะแล้วแม่ง สีสีเดียวเลยเหรอ สีส้มนี่โอ้โห ดูนะดูท็อปมันได้แล้วดูดูผมได้เลย อะไรวะ
เลย
เฮ้ย โอ้ถุงขาดโอ้โห โอ้ไม่น่าทำให้ปลามันน้อย โอ้ จบแล้ว ถุงขาด ทำไงวะทีนี้ โอ้โอ้โอ้จบจบจบกัน ว่าอยู่มากินปลามันเกือบเต็มแล้วนะ แล้ว นะฝากปลาหน่อยดิ โอ้ เหลือแค่นี้เอง
เอามาผมจะห้อยให้มันไม่หล่นหรอก
ให้อะไร
ห้อยนี้
ว่ามันนัก แล้วทำไมไม่ใส่รวมกันไปเลย
เออ
มันต้องเอาอะไรใส่
ก็เดินตีไปด้วยกัน
ไม่เอา ไม่ไปด้วยหรอกกูดูดิแม่งเต็มแง่งให้กูมีแค่เนี้ย โอ้ แม่งซุ่มแม่งรู้ปลากินชายตื้นเดินเคาะชายตื้นใหญ่เลย ทางนี้มันจะมีปะวะ นี่ครับ ปลารวมวันนี้ครับสองคน ของผมและของน้าท็อปนะครับ นี่ครับผม
เป็นยังไง